พี่น้องมื้อนี้ก็เก็บถั่วอีกจ้า มื้อนี้ยายบุญเก็บถั่วพวกนี้พี่น้องอู้สะออนถั่วค่ะ กินบ่ทันละเด้อผู้ใดสิเอาถั่วก็มาเอาจ้า งามค่ะงามเนี่ยจ้าถั่วแหล่ ถั่วแหล่กำลังออกเด้อค่ะตอนนี้ มื้อนี้พี่น้อง มาเช้านี้อยู่ที่สวนนะคะเก็บถั่วเหมือนเดิม ยังเสียงบ่ค่อยแจ้งปานใดพี่น้องมื้อนี้มีแต่หน่วยใหญ่ๆพี่น้องมีแต่ฝักยาวๆ ตอนซ้อนเนาะพี่น้องเนาะ ตอนซ้อนนะคะถั่วเนาะปลูกไว้ก็ได้กินจ้าพี่น้อง นี่เบิ่งถั่วแหล่บาดถั่วแหล่ ถั่วฝักยาวถั่วสีม่วง นี่เพิ่นเอิ้นถั่วสีม่วงค่ะพี่น้องถั่วฝักยาวสีม่วงเนาะพี่น้องเนาะพวกนี้ เออแต่อ่อนซ้อนค่ะพี่น้องตอนซ้อนสะอ่อนเนาะ พุ่นนะคะอันข้างเพิ่นพุ่นพุ่นข้างเพิ่นอยู่ทางพุ่นพี่น้องตอนเก็บยาบุญบ่ได้ถ่ายรูปให้เบิ่ง ถ่ายเอามาเบิ่งตอนนี้แหละค่ะตอนเก็บแล้วนี่เนาะ <laughs> โอ้ยสะอ่อน อ่อนซ้อนค่ะอ่อนซ้อนเนาะมีแต่อัน ฝักใหญ่ๆปลูกไว้กินจ้าพี่น้องปลูกไว้กินกับประหยัดต้นทุนเนาะการใส่ใจของเฮาเหลือกินกับจำหน่ายค่ะพี่น้องดอกแค่กับพ่อดอกแค่พี่น้องเห็นบ่พุ่นดอกแค่ ดอกแค่ก็แดงจ้ายวายอยู่ค่ะพี่น้องเพราะว่าดอกแค่เป็นดอกแค่สีสีม่วงเอ้ยเออสีม่วงค่ะเวลาเวลาเฮาเฮ็ดสุกแล้วจะเป็นสีม่วงแต่ว่านี่เพิ่นจะเป็นสีแดง พุ่นนะคะมาเอาเด้อผู้ใดอยากดอกแค่สีแดง ถ้าทำสุกแล้วจะเป็นสีม่วง พุ่นนะคะพี่น้องถั่วฝักยาวของยายบุญ เก็บแล้ววางหันสดๆดอกไม้ก็มีด้วยค่ะบ่มีแต่แต่แนวกินเนาะดอกไม้ก็มีคนใส่ผมก็งาม มื้อนี้พี่น้อง ถั่วอินทรีย์ค่ะถั่วปลอดสารถั่วอินทรีย์ อินทรีย์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เด้อจ้าพี่น้อง อินทรีย์แท้แน่นอนค่ะพี่น้องอินทรีย์แท้แน่นอน ตอนซ่อนบ่พี่น้อง ตอนซ่อนน้ำยายบุญบ่ เบิ่งในจ้ามันไม่ได้หน่อยเด้พี่น้องพุ่นนะ หลายนึง อยู่กับหัวกับสวนไปสิแหล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะเบิ่งเนี่ย นี่แหละความสุขอยู่ใกล้ตัวเฮาค่ะพี่น้องความสุขอยู่ใกล้ตัวเรานะคะ ไม่ต้องไปหาไกลยากเด้อพี่น้อง สร้างขึ้นมาเราก็มีความสุขนะคะ สุดยอดเลย ขอบคุณหลายๆนะจ้าขอบคุณมากๆนะคะเอาถั่วมาให้หมูเบิง เอาถั่วมาให้หมูเบิง มาเอามาเอาผู้ใดบ่มีมาเอาจ้ามาเอาเด้อมาเอาถั่วน้ำยายบุญ อ่อนซ้อนค่ะบ่เคยปลูกสวนเนาะพ่อใหญ่ปลูกให้เราอ่อนซ้อนหลายจ้าพี่น้อง รู้สึกดีต่อใจมากๆเลยนะคะ ขอบคุณหลายๆจ้า